แล้วแต่ท่อนฮุกแค่ไหนออทอดฮุกด้วยไม่รู้ไมเต้นตอนเต้นยังไงอ๋อโอเคขอ,อคท่อนฮุกเลย,เเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับนี่คือการยอมรับอย่างเปิดอกของเราเิางว้าว่งางเป็นได้อเลงุมจ้ลชาชนาี Are you ready? y e s yeah. let's go ว้าจ wow, ิงจ yeah, ้า crazy นะคุณอยู่น่บอก crazy มากๆยังมีสติเหรอสุกจิดเดวเต้นเก่งนะคะทุกคนเต้นเก่งนะคะทุัคนทั้งททุกคนมาสิเกลต้องครับสนุกดเอยครับ